ผมอยู่ในซอยอินทมระ หรือว่ารัชดาซอย 17 นะครับ รัชดาซอย 17 ถ้ามาจากรัชดาเข้ารัชดาซอย 17 นะครับ หรือว่าอินทมระ 45 นะครับ ผมมีที่ดินแปลงสวยๆนะฮะ อยู่ในซอยอินทมระ 51 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวจะพาไปดูเลย ตอนนี้คือผมอยู่ในซอยอินทมระ 45 แต่ที่ดินนี้จะอยู่ในซอยอินทมระ 51 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเส้นทางที่จะเข้าอินทมระ 51 นี้เป็นอย่างไรนะฮะ ตอนนี้อยู่ในซอยอินทมระแล้วนะครับ นี่ก็คืออินทมระ เจออินทมระ 47 จริง ๆ มันทะลุได้หมดเลยนะฮะ อินทมระ 45 อินทมระ 47 อินทมระ 49 นะฮะ ทะลุได้หมดเลยนะครับ นี่คืออินทมระถือว่าเป็นที่ดินที่อยู่ใจกลางกรุงใจกลางกรุงเทพเลยนะครับ แถวนี้คนจีนอยู่กันเยอะนะครับ นี่ซอย 49 นะครับ ซอย 49 เดี๋ยวผมจะพาไปดูในซอย 51 นะฮะ อินทมระ 51 นี่อินทมระ 51 ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าในอินทมระนะฮะ บริเวณถนนนี้นะครับ อินทมระนี้เขาขายกัน 200,000 กว่าต่อตารางวานะครับ ตารางวาละ 200,000 กว่าบาทนะครับ ที่ของเราอยู่ในซอยนี้อินทมระ 51 นะครับ ถ้าเราสังเกตว่าในอินทมระ 51 จะมีอพาร์ตเมนต์คอนโดหลาย ๆ แท่งอยู่ด้วยกันนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะที่จะทำเป็น service อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์หรือว่าโรงแรมนะฮะ279 ตารางวานะครับ ที่ดินของเราใน 279 ตารางวาอยู่ในซอยนี้เลยนะครับ นี่ข้างๆคอนโดนี้ที่อยู่คอนโดทางด้านขวามือนี่นะครับนะครับ คอนโดนี้ชื่อว่า Best Resident นะครับ Best Resident ฮะนี่ Best Resident นะครับสังเกตง่ายๆ Best Resident นะครับ แล้วก็ตรงมุม Best Resident คือจะมีร้านยำรำยำนะ เราจะต้องเข้าในซอยนี้เลยนะครับเข้าไปในซอยนี้นี่ติดกับ Best Resident เลย เข้ามาตรงนี้ครับ ที่ของเราคืออยู่ข้างหน้านี้เลยฮะที่มีต้นกล้วยอยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับ นี่ที่นะครับ ที่ที่อยู่ที่มีต้นกล้วยนี้เลยนะฮะนี่ต้นกล้วยนี่เลย นี่เห็นไหมฮะตรงนี้เลยถึงแล้วฮะที่ไปนี้เราถึงละใครที่สนใจนะครับ 279 ตารางวา ขายตารางวาละ 190,000 บาท ซึ่งจะถูกกว่าแปลงอื่นๆนะในบริเวณอินทมระนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ติดต่อหาผมได้เลยนะฮะ 0818086819 นะครับ